สวัสดีค่ะป้าหนันนะคะ วันนี้หนันก็จะมาคุยกับคุณป้านะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณป้าซื้อในตัวน้ำว่านกับนูติก้าไปทานนะคะบอกว่าคุณลุงเนี่ยป่วยเป็นเบาหวาน แล้วก็มีแผลที่เท้าด้วยนะคะ คุณป้าคะคุณลุงทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
คุณลุงทานแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะหนู ดีขึ้นมากเลย ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ เมื่อก่อนนี่โอ๊ยดูไม่ได้ แบบว่าเอายาอะไรมากินก็ ทำท่าว่าจะหายมันก็ไม่หาย
ค่ะ
มันเปียกชื้นๆอยู่ตลอดแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วย
ค่ะ
พอได้กินยาตัวนี้เข้าไปแล้ว โอ้ยดีจัง กลิ่นเหม็นก็ไม่มี
ค่ะ
เนื้อดีนั่นก็มูลขึ้นมามูลขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วนะเมื่อก่อนมันเป็นแผลมันลึกเข้าไปใช่ป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้มันก็มูลขึ้นมามูลขึ้นมาเต็มละ
ค่ะ
เต็มไปหมดแล้วเนื้อมันทีนี้ไม่เหม็น
ค่ะ
ป้าก็เลยดีใจ ถ้าเป็นอย่างนี้ป้าจะขอแนะนำให้คนอื่นเขากินตัวนี้ได้เลย ดีมาก
ค่ะเห็นบอกว่าแผลเนี่ยเป็นมาหลายปีแล้วใช่ไหมคะ
ๆจ้า5 ปีแล้วล่ะ
อืม
5 ปีแล้ว
ค่ะก็ อยากจะแนะนำนะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับแผลเบาหวานนะคะแผลไม่แห้งหรือว่า ทานอะไรก็ไม่หายลองทดลองดูค่ะแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาสัมภาษณ์คุณลุงกันนะคะ
จ้าจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า